เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม สามก๊ก Reborn ทรี ดี เหมือนเดิมนะครับ และก็เป็นวันที่อัปเดต patch นะครับ ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าอัพอาวุธเฉพาะตัวเข้ามานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะเปิดใช้ยังไงได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีนึงนะครับ โอเคไปกันเลยนะฮะ อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ วันนี้มีแจก นี่ หนึ่งพันทองฮะ ชดเชยเนอะจัดไป <laughs> อย่าลืมมารับกันของฟรี โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงอาวุธเฉพาะตัวก่อนเนอะนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูเลย คือพี่มือลั่นเปิดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ เขาเรียกว่า ตัวที่จะเปิดได้นะครับ จะมีเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับ และ มีดาว ในตัวละครหกดาวนะครับ อืม ในกรณีของพี่มีพระเอกเนอะนะครับ กับหลี่หลิงชีนะฮะก็ซึ่งเปิดไว้หมดแล้วนะครับ และเมื่อเขาเรียกว่าเรามีอาวุธของมันแล้วเนอะนะฮะ แล้วเวลาเรากดเข้ามาดูเนี่ย มันก็จะบอกว่า อ่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ อย่างในกรณีนี้เนอะนะครับ status ก็จะจะบอกว่าเราได้อะไรนะ แล้วก็ถ้าแบบเราหลอมเนี่ย ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ และในกรณีนี้นะครับ มันมีฟังก์ชันอัพดาวมาด้วยนะ แต่ว่าเขาเรียกว่าจะเขาเรียกว่าเหมือนแบบตอนนี้มันยังอัพไม่ได้ มันรออัปเดตอยู่นะฮะ แต่มันสามารถหลอมได้นะครับ อืมนะฮะ หินหลอมเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงๆเนอะนะครับว่ามันมายังไง จริงๆแล้วทุกคนอาจจะได้มาแต่ไม่รู้ตัวนะฮะ นี่มันคือตรงนี้ฮะ มันได้มาจากการเขาเรียกว่าอ่า ไต่หอที่แบบแยกก๊กอ่ะ อืมนะฮะเอาตรงนี้เรากดใช้ไปเลยแล้วกันนะครับป่ะลั่นไปเลย ซัดซะให้หมด อ่ะได้มาอย่างละสักประมาณถั่วๆกัน สิบประมาณยี่สิบอันเนอะนะครับ ในกรณีนี้ขออัพอ่ะพระเอกดีกว่า เอาพระเอกดีกว่า พระเอกใช้พระเอกใช้มากสุด โอเคฮะ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเพราะว่าพระเอกเราอาจจะ เราอาจจะเปลี่ยนชุดเดี๋ยวแป๊บนึงหลีลิงชีดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเป็นคนโลเล โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะฮะ ก็ในกรณีนี้มันจะบอกว่าเรามีหินหลอมประเภทอะไรเท่าไหร่เนอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองหลอมกันเลยเนาะ อันนี้คือเราเวลาเราเปลี่ยนมันจะเป็นแบบ เปลี่ยนตัวนะ อย่าไปกดมันนะ อ่ะลั่นเลยแล้วกัน ปึ๊บเดี๋ยวดูซิใช้ยังไง หินหลอมทั้งหมดจะใช้ได้ขนาดนี้ทำต่อหรือไม่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ขอลองกดทีละอันสิ ปึ๊บ อ่า อันนี้คือบวก เอช พี ปึ๊บ อันนี้คือบวกโจมตี ปึ๊บ อ่า อันนี้คือบวกเขาเรียกว่าบวก defense ในกรณีลั่นเลยเนี่ย โอ้ มันน่าจะแบบ มันน่าจะเป็นสิบสิบสิบไปเลยเนาะ โอ้ย เปลืองแท้เหลา อ่า เดี๋ยวค่อยกดแล้วกันนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าเนี่ยคือมันเต็มขั้นตรงเนี้ยสิบนะฮะ เห็นไหมสิบสิบคือคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีเนี่ย ปั้งเดียวเนี่ยมันลั่นอย่างละสิบแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เอาเป็นว่าใช้กับตัวที่เราคิดว่าเราอยากจะอัพมันก่อนแล้วกันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยพี่มารีวิวให้ดูพี่ขอกลับไปตัดสินใจก่อน <laughs> นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนการหาผู้หินหลอมกันด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะมันคือหอตามก๊กนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอย่างวันนี้นะครับก็จะเปิดแค่ก๊กจกเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันจะแจกทุกๆอ่าเขาเรียกว่าชั้นที่เท่าไหร่นะ คือมันปกติมันจะแบบมีชั้นตายตัวแบบเขาเรียกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรเงี้ยจะเป็นแบบนับเลขลงท้ายนะครับ เพราะวันหนึ่งจะลงได้สิบชั้นเท่านั้นนะ ในกรณีนี้เนี่ยเขาให้ลงอะไรเนี่ยพวกเกียงอุยกวนอูเตียวหุยจะได้ stat เพิ่มใช่ไหม ซึ่งอ่าพี่ไม่มีนะฮะพี่ก็จะลงเท่าที่แบบเท่าที่ตัวเองลงได้นะ นั่นก็คือพวกแบบ กวนอูม้าเฉียวอะไรเงี้ยก็ลงลงไปเถอะ เพราะคิดว่ามันน่าจะผ่านนะ อืม ก็งัดงัดตัวที่มันแบบมีดาวเยอะๆนะฮะใส่ๆเข้าไป ฮิวสองตัวน่าจะอยู่ แล้วก็ไอ้ฮิวตัวนี้ก็น่าจะอยู่เกียงอุยเอาคิริโตะมาใส่ก็ได้อ่ะเดี๋ยวลองดู โอเคคิริโตะไว้แถวหลังอันนี้ไว้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้แล้วกันไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะจะได้ไวๆนะครับ เพิ่มการไม่เสียเวลานะอันนี้คือเรานับเป็นชั้นที่หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นสี่สิบเอ็ดนะนะครับจะได้เงินและหินหลอมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ถ้าเราผ่านแล้วเนี่ยชั้นที่เท่าไหร่มันจะแจกกันนะ เราจะลุยกันถึงสิบชั้นเลยนะครับเพื่อให้รู้ว่า เราจะได้เขาเรียกว่าหินหลอมต่อรอบการตะลุยหอกก๊กเนี่ย ได้เท่าไหร่นะฮะ อ่ะชั้นที่หนึ่งผ่านไปนะ อ่ะชั้นที่สองยังไม่มีแจกนะป่ะ นี่คือแบบ เขาเรียกว่า รีวิวกันไวจ้าจ้า เผื่อแบบ เปิดมาแล้วแบบงงๆไงฟังก์ชันเอ๊ะมายังไงนะ หินนี่มายังไงอะไรเงี้ย คือจริงๆต้องบอกว่าหินหลอมนี่ก็คือลืมไปจากสมองพี่เหมือนกันนะ อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่านับเป็นด่านที่สามแล้วกันนะครับนี่นะฮะหินหลอมนะครับก็จะแจกเขาเรียกว่าหนึ่งแพ็คเนาะนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเรานับเขาเรียกว่า ชั้นที่สามก่อนละ ชั้นหนึ่งนะครับที่เราจะเก็บได้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจบด่านมันได้เป็นแบบมันจะบอกข้างในไหมว่าจำนวนได้เท่าไหร่ เพราะตะกี้เราระเบิดกล่องไปหมดแล้วล่ะ โอเคครับ อ่า กล่องหนึ่งหนึ่งชิ้นนะนะครับแล้วก็สุ่มนะฮะ ว่าแบบเปิดมาจะได้เป็นหินหลอม อ่า เอช พี โจมตีหรือว่า Defense นะครับ อืมมันเหมือนวนลูปนะ เขาเรียกว่าสามด่าน แล้วมันก็กลับมาแจกเงินกับหินหลอมเดี๋ยวลองดูซิว่าด่านหกมันจะแจก อ่าพวกไอ้นี่ไหม นะครับไอ้กล่องหินหลอมตะกี้หรือเปล่า เออมันคือหินกลั่นคือหินกลั่นเนี่ยม่วงพูดผิดพูดผิด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอ้แต่พอด่านห้ามันจะแจกทองกับกับป้ายเพิ่มโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกว่า ด่านสี่สิบหกนะเราโฟกัสที่เลขหกนะครับ ว่าจะได้เหมือนเลขสามไหมนะ นี่แหละครับการเขาเรียกว่าตะลุยหอกก๊ก มันมีประโยชน์ตอนนี้นี่แหละ อ่ะไปกันอย่างไวๆไปอย่างไวๆ ไหนดูซิอ่าได้จริงด้วยนะครับทุกๆสามด่านนะนะครับจะได้หินหลอมหนึ่งกล่องต่อการลุยหนึ่งก๊กนะครับ คือวันอาทิตย์อาจจะกำไรสุดเพราะมันเปิดทุกก๊กนะฮะ เพราะบางวันมันจะเปิดก๊กหนึ่งบ้างสองก๊กบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะแบบอืม นานๆหน่อย <laughs> คือเรียกว่ากว่าจะได้มาก็แบบอืม นะ ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นการได้ของฟรีแล้วกันนะครับ ของซื้อเนี่ยเดี๋ยวออกไปลองลื้อกันดู เดี๋ยวไปไล่กันดูว่าของซื้อมันมีไหมนะจังหวะนี้ อันนี้เราของฟรีก่อน นะ คือถ้าจำเป็นเนี่ยอ ของฟรีดีสุดนะครับ อ่าเรียบร้อย ไหนดูซิถึงชั้นไหนแล้ว โอเคชั้นที่สี่สิบแปด ยังวนแจกเหมือนเดิมอยู่นะ ต่อไปเนี่ย ชั้นที่สี่สิบเก้าตกเลขเก้าเนอะน่าจะต้องแจกแล้วแหละ โอ้ยคิริโตะมันเท่แท้เราเกียงอุยเกียงอุย อ่าแจกจริงด้วยนะครับ ทุกๆสามชั้นนะสรุป ง่ายๆเลยชัดเจนมากๆเพราะว่าชั้นต่อไปเป็นชั้นที่เขาเรียกว่าลงท้ายด้วยเลขสิบ จำได้ว่ามันแจกเป็นป้ายก๊กนะแต่เดี๋ยวรอดูก่อนครับ ว่ามันแบบว่าแจกอะไรแถมมาหรือเปล่า รู้สึกจะมีป้ายก๊กกับทองมา อ่าจริงด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ อย่างน้อยต่ำๆนะลงหอก๊กวันหนึ่ง หนึ่งก๊กจะได้สามกล่องครับ อืม ก็ถือว่าเขาเรียกว่าไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็ค่อยๆผสมกันไปฮะ เพราะหนึ่งเม็ดมันก็บวกหนึ่งทีเนาะ โอเคในกรณีนี้ ไม่มีแล้วฮะ <laughs> มันตันที่สิบชั้นนะแล้ววันนี้เปิดก๊กเดียวด้วย เฮ้ยเดี๋ยวรับอันนี้ก่อน เอ้ยมีเกาะอ้วนเซียวชั้นหกสิบ เอาวะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราใส่เลยเราใส่เลยโอ้โหเลดอ้วนเซียวออกมาขนาดนี้ ใช่ไหม ใช่จริงด้วยโอ้พี่อ้วนเซียวเราจะมีเกราะใส่แน่นอน อ่ะ ตะกี้ของฟรีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่ะเดี๋ยวมันขอรับของกันนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมของกดรับก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเรียกว่าของเสียตังค์มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอขอลื้อด้วยนะมีในนี้ไหม อันนี้ไม่มีนะออกก่อน พวกของขวัญใบไม้ร่วงมีไหม เดี๋ยวเรื่องกระดูแบบไวๆอ่ะไม่มี นะครับ แบบรื้อรื้อฟังก์ชันกันไวๆไวๆ อ่ะไม่มี ภารกิจไม่น่าจะมีหรอกอันนี้อันนี้อ่ะผมเมื่อเช้าเรารีวิวไปแล้ว อ่าต่อไปเป็นร้านค้านะครับร้านค้าธรรมดาล่ะ อ่าร้านค้าธรรมดามีนี่ไง ของซื้อนะครับก็เรียกว่า หนึ่งกอง ต่อสองร้อยห้าสิบทองนะครับก็ วันหนึ่งซื้อ น่าจะซื้อได้สามเนอะนะครับนะฮะแล้วก็นับ refresh ถอยหลังด้วยนะครับ สำหรับใครรีบก็มาซื้อแล้วกันนะนะฮะเดี๋ยวไปดูราคาธรรมดา เอ้ยราคาธรรมดาไปแล้วนะครับร้านค้าอื่นๆมอฟังก์ชันมีไหม อืม ดึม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  โอ้ยชุดแดงปลดขั้นสี่ร้อยยังขึ้นไม่ถึง อ้าวโอเคไม่มีนะครับอันนี้ มอสมบัติล่ะไม่น่ามี โอเคก็ร้านค้าน่าจะประมาณนี้นะครับสรุปง่ายๆเลยนะฮะว่าอ่า เดี๋ยวนะเปลี่ยนตัวอ่ะไม่เป็นไรกดเอาพระเอกก็ได้ นะครับ การที่เราจะหลอมเพิ่ม status ของเขาเรียกว่าอุปกรณ์เฉพาะ ของตัวละครนั้นๆนะครับก็จะได้หินหลอมจากการตะลุยหอก๊กและซื้อจากร้านค้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ เลือกตัวที่เราจะใช้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ว่า อัพให้มันได้ คุ้มที่สุดนะฮะ เพราะว่าหินหลอมมันมันค่อนข้างจำกัดเนอะนะฮะในกรณีนี้พี่ยังไม่ขอลั่นบวกรวมไปแล้วกันนะครับอาจจะขออนุญาตนิดนึงนะฮะเรียกว่ารีวิวไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่อาจจะต้องไปตัดสินใจนิดนึงนะฮะเพราะว่า มันแบบ คือมันมีสองตัวเนอะแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> ถือว่าวันนี้มารีวิวแบบไวๆให้ดูนะครับ เอาละฮะ ยังไงใครเขาเรียกว่าดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีนึงเนาะนะครับวันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้านะหรือว่าครั้งต่อไปถ้าคอหายเจ็บแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ